สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 สิงหาคม 2564 สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 38 ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน 15 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน 21 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 2 ราย การบริการรับคำร้องทุกข์ จำนวน 4 ราย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง จำนวน 4 ราย เป็นจำนวนเงิน 30,200 บาท สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมบูรณาการตรวจคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน และอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน เพื่อค้นหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยผิดกฎหมาย และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ผลการปฏิบัติมีแรงงานต่างด้าวพักอาศัย จำนวน 151 ราย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับให้ผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ
มาช่วยกันสรรสร้างเศรษฐกิจไทย
และแรงงานนอกระบบ
ให้ก้าวไกลในสากล
ปฏิบัติตามมาตรการ
ร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์
การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก
การใช้แรงงานเด็ก
การล้างมือบ่อยๆ
แรงงานบังคับผิดกฎหมาย
การตรวจวัดอุณหภูมิ
ใครพบเห็นโปรดแจ้งสายด่วน
การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
1506
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน